นำมาแบ่งอาหารกับสุทโธนคราชเนี่ยปรากฏว่าสุทโธนคราชไม่พอใจเป็นอย่างมาก และมีความคิดเกิดขึ้นมาในหัวนั่นก็คือ ความเสียเปรียบและความเอารัดเอาเปรียบกัน ซึ่งตรงจุดนี้ทำให้สุทโธนคราชเนี่ยไม่พอใจพญาสุวรรณนาคเป็นอย่างมาก ถึงขั้นที่ว่าทำสงครามและการทะเลาะกันครั้งนี้มีระยะเวลานานกว่า 7 เดือนเลยครับ และในเวลาต่อมาเนี่ยหลังจากที่พญานาคสองตนนี้ได้ทะเลาะกันก็ได้เกิดเหตุวิปโยคมากมาย
โห 7 ปีเลยปะ หรือ1 ปี
ทั้งที่เกิดขึ้นบนโลกและบนสวรรค์ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฟ้าร้อง แผ่นดินไหว เกิดเหตุธรรมชาติต่างๆ นานามากมาย จนถึงขั้นที่ว่าพระอินทร์ที่อยู่บนสวรรค์เนี่ยต้องลงมาที่โลกมนุษย์ และมาทำการปรามสองพญานาคนี้ไว้ พร้อมกับแก้ปัญหาให้กับสองพญานาคตนนี้ ด้วยการให้ทั้งสองเนี่ยแข่งขันกันสร้างแม่น้ำออกมาให้มีคุณประโยชน์มากที่สุด โดยมีภู
ก็เป็นแม่น้ำคำชะโนดไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
เขาพญาไฟขั้นกลาง และมีกฎตรงที่ว่าห้ามทั้งคู่ละลานหรือก่อกวนอีกฝั่งในการสร้างแม่น้ำถ้าเกิดว่าใครคนใดคนหนึ่งก่อกวนหรือทำอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้อีกฝ่ายเนี่ยสะดุดกับการทำงานหรือไม่สามารถทำงานได้พญานาคตนนั้นก็จะถูกเผาไหม้ด้วยเวทมนต์ของพระอินทร์อย่างทันทีเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว
เดินเข้าไปบอกรักเธอ แต่แค่นั่งเพื่อนยังหาว่าเพ้อคนทำอย่างไรในเมื่อใจมีแต่
ฮะมันเพิ่งขึ้นหน้าเหมือนที่เปิดทำ Q&A
ไม่ดีหน่อยร้องเพลง
จริงนะเหมือนที่เห็นทำ Q&A แล้วมันมาใส่เพลงเหรอ เออเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ทัน จำเลขท้ายเบอร์โทรไม่ได้ เอาตลอดเลยนะมันจะมีสักอันที่ไม่มีไหม อ๋อเกมนี้ มันอัปเกรดหรอ เอ้ย
หมอครับผมอยากสลับ
หนัง เออหนัง
แฟนกับบอส
นายจะแน่ใจได้ยังไงว่าแฟนคนอื่นจะดีกว่าแฟนนายจริงๆ
ผมตัดสินใจผิดไปที่แต่งงานกับเธอ ทำไมยังไม่เอาเสื้อไปซักอีก
ฉันลืมอ่ะ
พรุ่งนี้ต้องไปพบลูกค้าจะให้ฉันใส่เสื้อเหม็นๆไปพบลูกค้าเหรอ เอาไปซักเดี๋ยวนี้ อ้าว
อ้าวได้อุ๊ยมาใครอ่ะมากับแม่บ้านเนาะ
นี่แฟนเราเอง
แฟนได้ ขอโทษด้วยจ้า
เขายอมเปลี่ยนแฟนผมแล้วเหรอ
เขาอิจฉาที่เธอมีแฟนสวย
สวยงั้นเหรอ แค่ภายนอกอะ
พูดไปก็ไม่ค่อยเชื่อต้องให้ถอดเสื้อดูใจไม่ล่ะทุกคนที่เดินเกี่ยวแขนน่ะไม่ใช่แฟนไม่แน่ด้วยซ้ำไปมีแต่เพื่อนสาวล้วนๆตามที่เป็นกวน
เพื่อนสาวมาก
อย่าคิดว่าแซ่บแบบเนี้ยมีแฟนแล้วสิไม่แน่หรอกนะพูดไปก็ไม่ค่อยเชื่อต้องให้ถอดเสื้อดูใจไม่ล่ะทุกคนที่เดินเกี่ยวแขน
ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ ให้คุณส่งไป
บอกมาว่า อะไร
หาใครก็ได้ ดูหนึ่งคน
อ๋อชอบใคร
ถ้าคุณเห็นคลิปนี้ ให้คุณส่งไปหาใครก็
เพื่อนบ้านเหมือนกันแล้ว